ได้ทราบข่าวว่างาน FEED วายเนี่ยจัดเป็นครั้งที่ 2 ใช่ไหมคะ แต่ว่าน้ำเพิ่งได้มีโอกาสร่วมงานเป็นครั้งแรก คือไม่คิดว่างานจะจัดได้ดีขนาดนี้ แล้วก็มีคนมาร่วมงานเยอะมากขนาดนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นวัยหนุ่มสาวนะคะที่มาร่วมงาน ก็เห็นบรรยากาศงานอย่างเงี้ยก็เห็นว่ามันเป็น opportunity ของตลาดซีรีส์วายที่มันน่าจะเติบโตได้เป็นอย่างดีในอนาคตนะคะ
สัมผัสได้ถึงอะไรคะสสวันนี้
สวัสดีถึงพลังวาย <laughs> ใช่เพราะว่าที่มาเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็ต้องเป็น
ค่ะ
target ชัดเจนว่าชอบดูซีรีส์วาย
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มันเป็นในช่วงวัยที่เขากำลังเป็นวัยที่ เรียนรู้แล้วก็เป็นวัยที่มีพลังในการที่จะส่งต่อ วัฒนธรรมลักษณะนี้ไปต่อได้นะคะซึ่งถือว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนตัวเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในส่วนของเป็นซีรีส์วายเนี้ยในอนาคตได้เหมือนกันก็ต้องอาศัยกลไกการทำงานทั้งของภาคประชาชนแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนเข้าด้วยกันด้วยอะค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้แทนประชาชนแล้วเราอยากเห็นการเติบโตหรือว่าคาดหวังซีรีส์วายเติบโตไปถึงจุดไหนคะ
คือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าคือน้ำอ่ะเพิ่งพูดไปบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ว่าเราเป็นสาววายมาก่อนแต่ว่าเป็นสาววายเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วอะค่ะแล้วก็เหมือนที่เรียนไปว่าจริงๆเมื่อก่อนอ่ะการที่จะเสพคอนเทนต์วายมันเป็นเรื่องที่ดูแบบต้องปกปิดมากแต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องที่สร้างพลังทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากก็ มีความเราพอเรามานั่งดูรายละเอียดอะค่ะดูใน Data ดูในสถิติต่างๆเพิ่งทราบว่าอุตสาหกรรมซีรีส์วายมันเติบโตเร็วมากแล้วมัน ทำเงินให้กับประเทศไทยเยอะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำได้มากกว่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นในความคาดหวังเราก็อยากจะให้ที่จะอุตสาหกรรมซีรีส์วายรวมถึงอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยสามารถจะโตไปไกลได้มากกว่านี้และในความคาดหวังนี้ในฐานะส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแทนพรรคเพื่อไทยเราก็มีนโยบายที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงอุตสาหกรรมซีรีส์สื่อต่างๆเนี่ยให้สามารถที่จะเติบโตได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งก็เมื่อกี้เพิ่งพูดบนเวทีไปเรามีนโยบายทั้งในเรื่องของการพัฒนาคนแล้วก็พัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งอุตสาหกรรมซีรีส์วายก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน pipeline ที่เราจะดูเพื่อที่จะต่อยอดอย่างไรที่จะทำให้ผลักดันให้อุตสาหกรรมซีรีส์วายรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้ในระดับโลกค่ะ
ค่ะอยากให้สสให้กำลังใจกับคนที่ทำซีรีส์วายค่ะออกมาเป็นผลงานให้กับประชาชนแล้วก็แฟนคลับ
จริงๆซีรีส์วายแต่ละเรื่องกว่าจะออกมาเนี่ยนอกจากหน้าฉากที่เราเห็นนักแสดงที่เรารู้จักนะคะมันยังมีคนอีกหลังฉากเยอะมากนะคะทั้ง คนที่เป็น production แรงงานต่างๆช่างไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะนักเขียนบทอะไรเงี้ยผู้กำกับอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหล่านี้คือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดซีรีส์วายออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนก็อยากให้กำลังใจในการที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพออกไปในส่วนของเราเองเราเป็นส่วนหนึ่งของรัฐบาลก็จะช่วยกันผลักดันนะคะส่งเสริมอำนวยความสะดวกอะไรที่เป็นข้อจำกัดเป็นอุปสรรคก็ยินดีที่จะรับฟังแล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อจะขจัดอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นเพื่อทำให้อุตสาหกรรมซีรีส์วายอุตสาหกรรมบันเทิงของไทยสามารถที่จะโตไปได้ค่ะ
ค่ะค่ะมีเรื่องในดวงใจเดี๋ยวบอกแฟนคลับ
บอกได้ค่ะ เคยดูบ้างของคุณบิวกินพีพีอะค่ะถ้าเป็นคู่แรกๆอย่างอื่นอะส่วนใหญ่จะอ่านเป็น fic มากกว่าอายจังเลย
ต้องหา